ก็เป็นนักแสดงเด็กที่น่าจับตามองในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับเซียวเทียนเหรินค่ะ หรือเทพแห่งการรู้แจ้งจากซีรีส์ปรมาจารย์พยัคฆ์กะเลียนนั่นเองค่ะ น้องเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่อายุเพียง 6 ขวบเท่านั้น หลังจากที่มีเมียมองเห็นแวว และก็ชวนเข้าวงการบันเทิงค่ะสำหรับน้องเซียวเทียนเหรินนะคะ ก็เกิดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมปี 2009 นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะอายุได้ 14 ปีค่ะ และน้องนะคะก็ยังมีส่วนสูงถึง 172 เซนติเมตร ซึ่งก็สูงมากมากนะคะ หากใครที่อยากติดตามผลงานของน้องนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามในเว่ยป๋อได้นะคะ อนาคตพระเอกซุปตาคนต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ